สวัสดีครับผม สวัสดีเปื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนต้นน้อยครับ วันนี้ผมก็จะพาเปื่อนเปื่อนมาตัดแต่งกิ่งครับเป็นทุเรียนเล็กครับ ประมาณปีครึ่งเกือบสองปีครับ กับลูกต้นคูไว้ครับเปื่อนเปื่อนครับ วันนี้ถ้าภาพอากาศที่บ้านเปื่อนเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม บ้านผมก็ฝนดีครับช่วงนี้ฝนดีแดดดีครับ ก็มืดฝนมาแล้วครับเปื่อนเปื่อนครับ เมื่อวานตื้นก็ตกนะครับเมื่อวานก็ตกตกใหญ่เลยครับตกอาใหญ่เลยนะครับ วันนี้ป้าเปื่อนเปื่อนมาตัดแตงกิ่งทุเรียน เล็กครับ ก็จะทำการตัดแตงกิ่งที่มันไม่ช่วยออกกับเปื่อนเปื่อนครับ เพราะว่าป้อมปลูกต้นกูไว้ครับแล้วก็จะทำตาลตัดแตง เอากิ่งที่เป็นกิ่งส่วนเกินแล้วก็เป็นกิ่งที่ ไปจนกับอีกต้นนึงออกนะครับเดี๋ยวผมกับป้าเปื่อนเปื่อนมาดูครับ ผมปลูกระยะไว้หนึ่งเมตรนะครับระหว่างห่างกับต้นนะครับ ก็เป็นการปลูกแนวธรรมชาติครับของผม เพราะว่าระบบน้ำนี้จะจ่ายรถในช่วงที่ว่าแรงจริงๆครับ เพราะว่าระบบน้ำไม่มี อ่า ไม่มีไม่มีระบบน้ำที่แน่นอนครับเพราะว่าเนี้ย การรถช่วงช่วงแรงจริงๆครับของผมหรือไม่ก็คนกัดช่วงครับ นอกอันก็คือ ไม่รดเลยครับเมื่อช่วงนี้คนตกนี้ไม่รดเลยครับปกติบ้านนี่ดินถ้ามีความชื้น จะเดินเล่เวียนที่กูนถ้าดินมีความชื้นครับเพื่อนๆครับก็จะไม่ทำการรดเลยนะครับ ผมเพิ่งได้ปุ๋ย ไปไม่กี่วันครับเป็นสูตรหกสามสามครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูครับ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมุมกว้างก่อนครับ อ่านี่คือภาพมุมกว้างครับ การปลูกต้นกูคือ การปลูกต้นกูถ้าปลูกต้นกูนะครับการแต่งกิ่งต้นกูให้ดีที่สุดก็คือเพื่อนๆก้าวไปยืนตรงกลางเลยครับ เพื่อนเพื่อนก้าวไปยืนตรงกลางนี้เลยครับระหว่างต้นนี้ครับแล้วก็หันหลังไง นะครับเพื่อนเพื่อนนี่ตัดต้นไหนนะครับก็ลังไงหันหลังไงอีกหนึ่งต้นครับอย่างเช่นแบบนี้ครับอ่าผมเดินก้าวไปเลยครับอ่าเดินแบบนี้เลยครับ พอเพื่อนกันเพื่อนก้าวมาอยู่ในเลยใช่ไหมครับ กิ่งไหนที่ว่ามัน อยู่ตัวหน้าเพื่อนเพื่อนนะครับเพื่อนเพื่อนก็ตัดเลยครับเพราะว่ามันเป็นกิ่ง ที่จะไปจนกับอีกหนึ่งต้นครับ อ่าครับกิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดเลยครับ ตัดเล็กๆไปเลยครับนี่กิ่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ เป็นกิ่งเทียมนะครับไม่เตะเขาก็จะไม่ใหญ่ กินอาหารอย่างเดียวนะครับมีลูกก็ไม่สามารถให้ลูกได้วายก็รกนะครับ เราก็เว้นไว้ประมาณสัก อ่าไม่ต้องนิ้วก็ได้ครับสักครึ่งนิ้วนะครับอ่า การที่เราเว้นไว้นะครับ เวลาเขาเปื่อยเขาหนาวเขาจะ รุดไปเองนะครับและเป้ตรงนี้ครับเขาจะสามารถมาเองโดยโดยที่ไม่มีรอยเลยครับเนี่ยแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ครับนี่ครับ แต่ถ้าเราตัดตึ้งเลยนี่ครับบางที่เนี่ยเขาก้าวไปข้างในจะทำให้มันหลุมข้าวนะครับแล้วก็ทำให้ติดเชื้อโรคได้นะครับ อย่างเช่นกิ่งแบบนี้ครับเพื่อนๆครับตัดออกเลยครับอ่า นะครับแล้วก็กิ่งนะครับที่ว่ามัน อ่าเป็นเป็นกิ่งก้องกิ่งก้างนี่ครับมันจะไหวใหญ่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะ ไปแย่งงานนะครับ เพื่อนๆเล่มไปได้เรื่อยๆนะครับกิ่งนี่ครับ เมื่อถึงเวลาที่หมดร่มเนี่ยสำหรับเพื่อนๆนะครับเราก็สามารถที่จะแต่งได้ครับ เพราะว่าถ้าว่าเราวายเลยนะครับวายใหญ่ไปทีเดียวเลยเนี่ย เพื่อนๆจะเกิดอาการเสียดายนะครับเสียใจลังเลในการตัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแต่งกิ่งเราแต่งไปได้เรื่อยๆครับเราแต่งไปได้เรื่อยๆ นะครับฝนตามตามมาอีกเลยกับบ้านผม นี่ครับเราก้าวมาอยู่ตรงกลางนะครับหันหลังงายอีกหนึ่งต้นนะครับอ่านี่ครับแบบนี้ครับ มันก็จะแต่งง่ายครับเพราะว่าเราจะตัดแต่งกิ่งที่อยู่ต่อหน้าเราออกนะครับเพราะว่าถ้าไม่แต่งเขาจะมาจนตอนนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เพิ่งว่าทำเหมือนกันนะครับ จะทำเหมือนกัน ช่วงนี้หน้าฝนกับเพื่อนๆพยายามย้ายใต้โคนรกนะครับ อ่าเพื่อนๆมาดูกิ่งนี้ครับเป็นกิ่งกลางที่มีความสวยงามครับ แต่ถ้าว่าเราเลี้ยง เราเลี้ยงกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ถ้าเราเลี้ยงกิ่งนี้ มันก็จะแข้งใหญ่กับกิ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้ครับเราจำเป็นที่จะต้องตัดเพราะถ้าเราเลี้ยงกิ่งนี้เป็นกิ่งใหญ่กันนะครับยอดเนี่ยก็จะตั้งมวลขึ้นมาเป็นยอดลาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตัดได้เราตัดไปเลยครับเพื่อที่จะก็นุ่มไปหน้าไอ้อีไปข้างหน้าเลยนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมวนเก้งกลายเป็นยอดแล้วครับ นี่กิ่งนี้ก็กิ่งเตี้ยมนะครับเปิดเปิดครับกิ่งเตี้ยมนะครับกิ่งไม่เตเปิดเปิดสังเกตดูนะครับกระหลังเขาจะบุ๋มไปนะครับ เขาจะบุ๋มเขาจะเล็กนะครับ แล้วก็จะไม่มีป้นมารับนะครับ ตัดไปได้เรื่อยๆครับเพื่อนๆ ตัดไอ้วุดไปเลยครับช่วงนี้ โอ้กิ่งก็ยังออกมาอยู่อ่ายังเยอะเลยครับด้านบนไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวกิ่งเขาจะหมดนะครับ นี่ครับกิ่งแบบนี้ตัดเลยครับมันเป็นกิ่งไม่เตนะครับตัดออกไปเลยนะครับ ออกไปเลย ตัดออกไปเลยครับ ด้านหลังนี่ก็ตามไม่ด้วยนะครับแบบนี้ไม่ใช่กิ่งเตนะครับไม่ต้องเอาไว้ครับ ยิงตั้มยิงกิ่งยิงตั้มครับการดูแลก็ยิงยากนะครับ การดูแลยิงยากนะครับลำต้นนะครับก็ทุกอย่างด้านอาหารจะทำให้ลำต้นไม่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตัดลมตั้งแต่เล็กๆเลยครับตัดออกไปเลยครับเพื่อเป็นการไม่ให้ เสียเวลาเสียด้านอาหารนะครับโดยเปล่าประโยชน์นะครับพอถึงเวลาเราก็จำเป็นที่เราต้องตัดนะครับพอผมจะเอา กิ่งที่ว่า ให้รุ่งมาจากปืนนะครับให้รุ่งมาจากปืนประมาณแปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับเป็นการวายกิ่งที่ด้วยนะครับเป็นวายกิ่งที่ถูกต้องนะครับอ่าอย่างเช่นต้นนี้ครับนะครับจากปืนนะครับขึ้นมาแปดสิบเซนหรือไม่ก็หนึ่งเมตรนะครับ อ่าเพื่อนๆดูครับพอตัดออกไปแล้วโล่งนะครับเราก็จะเว้นกิ่งที่ใหญ่ นะครับเราก็จะเว้นกิ่งที่ใหญ่ไว้นะครับเพื่อที่จะให้เขาได้ อ่าลำกิ่งเนี่ยครับ ที่มีความแข็งแรง เพื่อที่จะไว้แขวนลูกในวันข้างหน้านะครับ ตัดไปเลยกับเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายครับไม่มีอะไรผิดครับสำหรับการเรียนรู้ในตัวเองครับมันก็จะเป็นครูนะครับเพราะให้เพื่อนๆ ได้เรียนรู้ไปเองนะครับ อ่าตอนนี้ก็เหมือนกันกับเพื่อนๆครับนี่ครับ พอบางต้นเนี่ยนี่ครับ กิ่งก็จะเยี่ยวไปเองนะครับ กิ่งโซนกิ่งจนกิ่งกระน่านเพื่อนๆเต็งให้ได้หมดเลยครับ นี่ครับ อ่ากับต้นกลางก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับเราก็เดินก้าวไปแล้วหันหลังให้อีกต้นครับนี่ครับเดินก้าวไปเลย กับเปื่อนเปื่อนก็ดูว่ากิ่งไหนที่มันอยู่ต่อหน้าเปื่อนเปื่อนนะครับเลือกตัดแต่งได้เลยครับเพราะว่ามัน ก็จะไปจนอีกต้นนึงที่เราปลูกไว้ข้างๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเสียดายนะครับไม่กล้าตัดลำเล่อยู่นะครับต่อไปข้างหน้ามันก็จะเป็นปัญหาในการ ฉีดยาในการดูแลของเพื่อนๆเองครับ นี่ครับมันกิ่งแบบนี้ครับมันไม่เตะครับตัดเลยครับ วายกับมันกินได้นานครับ อ่านะครับกิ่งนี้ด้วยนะเพื่อนๆกิ่งนี้ด้วยแต่มันไปจนนะครับจริงกิ่งนี้เป็นกิ่งที่แข็งแรงใหญ่กิ่งเต ครับแต่มันไปจนนี่ครับไปจนไปจนอีกต้นนึงนะครับเราก็ทำการที่จะตัดนะครับเพื่อที่จะให้ท่านอาหารมาเลี้ยงกิ่งอื่นนะครับเพื่อนๆครับ อ่าไม่ต้องหลังเลครับตัดไปแล้วครับ อ่านี่ครับผมตัดออกมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่าเราก็ลิดกิ่งอื่นด้วยนะครับ กิ่งไหนที่ไม่เตกิ่งไหนที่นะครับกิ่งไหนที่ว่า ดูแลเป็นกิ่งเตี้ยมนะครับกิ่งโตนกิ่งกระนั่นกันนะครับตัดออกเลยครับไม่ต้องหลังเลครับ มันจะเป็นครูต้นเปื่อนเปื่อนเองครับนะครับ อ่ามันก็จะเป็นครูต้นในเราเองวันนี้ทำพิษปลาดโตไปก็เราก็จำเลยครับ จำแล้วก็เอาไม้ครับแต่งไม้รอบหลังสักเดือนรองเดือนมันก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ นะครับ อ่านี่ครับ ถ้ากิ่งกันนั่นแนวเดียวตัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่านี่กิ่งนี้มันเป็นกิ่งไม่เตนะครับนี่ครับมันเล็กนะครับวายครับเตี้ยวายหลังอ่านครับกินงานของเปื่อนของเราครับ นะครับกิ่งมันยังเยอะเลยครับไม่ต้องกลัวครับทุเรียนมันยังออกขึ้นยอดมันยังเป็นกิ่งเยอะครับ เพราะฉะนั้นเลือกตัดเลยครับ เอาจะปอกิ่งเตกิ่งต้มบูนนี่ครับนี่เพื่อนครับ นี่ครับกิ่งต้มบูนมันนี่ครับกิ่งเตนี่ครับนี่ มันก็จะงามนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตัดแล้วมันก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตัดไปบางต้นเลยมันก็อยู่ประมาณนี้ครับ ลุงดูแลหายครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจับการจัดตรงโดยการที่ห้ากวดได้มาโอ้ยดึงกับไอ้เขาได้ออกไปกลางอย่าให้เขาแต่ง อ่าเป็นเหมือนรูปกลีบบัวดอกบัวครับมันจะออกขึ้นบนเรื่อยครับ อ่านี่ครับทางบางต้นต้องว่าตกแต่งไปแล้วนะครับ ต้นกูแบบนี้นะครับการปลูกต้นกูนะครับพอถึงเวลาเราจำเป็นที่จะต้องตัด นะครับปลูกต้นกูก็เหมือนต้นเดียวเลยครับต้องทำตรงปุ่มให้เหมือนต้นเดียวกันนะครับไอ้เหมือนมีต้นเดียว นะครับ ก็ ที่ปลูกต้นกูนะครับมันก็มีข้อดีนะครับเหมือนของผมต้นนั้นตายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู อ่านี่ครับ นี่วันก้นเป็นโรคหนาวก็ดินครับตอนนี้ นี่ครับเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนดูรู้ว่าจะพิงเกอร์ ใหญ่แต่ตอนนี้เลยครับเพื่อนเพื่อนดูครับ ผมเสียใจดักร่าไม่ตั้นครับ จำเป็นที่ต้องกุดออกนะครับเพื่อนเพื่อนดูว่าที่จริงแต่ตอนนี้เลยนะครับ ที่จริงกูนูมันก็ด้วยครับที่ตอนนี้เตี้ยไปแล้วหนึ่งตอนนี้ก็ดีก็คือเนี่ยครับเขาจะโรดแล้วก็จะมีอีกต้นโดยเดียวว่าเรา ซื้อมาปลูกเติมนะครับมันก็เย่เย่แล้วก็ ตอนนู้นได้เป็นลูกโกนเขาไม่ปลื้อครับ อ่าตัวนู้ก็ผมป่วยอยู่กันครับป่วยอยู่ ตัวนั้นหนาวก็ดินเหมือนกันครับตีกวนก็ยังเป็นนะครับเพื่อนๆดูครับ ก็ตอนนี้รักษาไปได้ประมาณสักดึงเดือนแล้วครับอาการดีขึ้นครับ ราดโกนนะครับขยันราดในทุกวันนะครับ ขยันราดในทุกวันนะครับพยายามเปิดโกนในกวางไอ้ไอ้โล่งนะครับ อย่าให้น้ำกั้งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับต้นกูการตัดทุเรียนต้นกูทำได้ด้วยตัวเองครับ ไม่ต้องลังเลครับเพื่อนๆไม่มีไก่พิษไม่มีไก่ตู้กับทำไปเลยครับ ให้เป็นให้มันเป็นกลูเราครับได้ต้นเราไปกันครับ นี่ครับก็ผมผมมากิ่งนี้อย่างต่ำนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับกิ่งนี้ กิ่งนี้ผมว่าอย่างต่ำต่ำมากนะครับ หัวตาเล่แบบนี้ด้วยครับแต่ว่าเวลาตัดหญ้าลูกมันลำบากครับเพื่อนๆตัดเลยครับ อ่าครับตัดเลยนะครับ ตัดเลยนะครับ กิ่งนี้ทำตายเป็นกิ่งอันนั้นครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมครับการนั่นกันคือนี่ครับอยู่แนวเดียวเลยครับ นี่ครับแนวเดียวเลยผมแต่งให้ดูครับ อ่านี่ครับเห็นไหม นี่แต่ว่าเขาใหญ่แคว้นลูกมาจนกิ่งนี้แน่นอนครับแต่กิ่งนี้สมบูรณ์กว่าครับก็เลยต้องเอากิ่งนี้ออกครับนี่ครับ อ่าครับตัดไปเลยครับนี่ถ้วยครับพอนี้ตึงถ้วย นะครับพอตัดถ้วยเสร็จเราได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ตาเล่กิ่งมัน อยู่มันอยู่มันกลีบอยู่มันดอกบัวนะครับก็อยู่มันกันปานมมือครับ เราก็เอากวดน้ำหรือว่าใจใจเยือกโยงนะครับให้กิ่งก็ลงมาล้างให้เป็นแนวระนาบนะครับเพราะทุเรียนมันจะเป็นที่กิ่งลูกที่กิ่งนะครับ อ่านี่ครับถ้วยนะครับบันนี้ถ้วยเลยครับอย่างนี้ก็ไม่มีได้มาครับเพื่อนๆครับ เล็กๆน้อยๆครับสำหรับมือไม้นะครับท่านใดที่มีความรู้แล้วครับผมก็ อ่าไม่เรียกว่าดูนะ อ่าก็ต้อง เอาคำแนะนำจากปีๆนะครับคนที่มีประสบการณ์เลยก็มาเนี่ยครับบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ เป็นกดไลค์กดติดตามนะครับให้กันนะครับผมก็ได้มีกำลังใจในการทำคลิป ไม่ใจทำไมไม่ใจคิดได้มาครับเพื่อนๆครับวายดูในวันข้างหลังนี่ครับว่าเออเรา ผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปสองปีนะครับเราก็ฮัด ไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆครับวันนี้ไม่มีได้มาครับขอบคุณมากครับ สบายกับบ้านผมวิวดีนะครับบ่าวอุดมสมบูรณ์นะครับ อยากมีจักรอยร้ายครับเพื่อนๆครับได้รวยไวๆครับ <laughs> ไอ้นูปีนี้เป็นลูกแล้วครับนูนี่ก็ทำไปเรื่อยๆครับข้างบนนี้นูนิดนึงครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ